สวัสดีครับผม COK นะครับ ต้อนรับ วัน HALLOWEEN วันนี้ก็จะมา เล่าเรื่องประสบการณ์ ขนหัวลุก ซึ่งประสบการณ์นี้ เป็นเรื่องจริงจังและก็ซีเรียสมากเลยฮะ เป็นเรื่องที่ ผมประสบพบเจอมาในชีวิตจริง ใช่ งั้นก็ เริ่มฟังกันเลยนะ ต้องเท้าความมาก่อนว่า ผมนั้นเติบโตมากับยายนะฮะ ซึ่งยายก็จะเป็นคนเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็ก จนเติบใหญ่ขึ้นมาก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับทางบ้านพ่อ ซึ่ง อยู่ในเมืองนะ วันเวลาผ่านไปหลายปี ยายที่ผมรักมากเปรียบประดั่งแม่คนที่สองก็ได้ตายจากไปด้วย โรคร้ายนะฮะ ทีนี้ในคืนนั้น วันที่ ก่อนจะ มีการฌาปนกิจศพนั่นเอง คนโบราณจะมีความเชื่อว่า คนตายช่วง100วันแรกเขาจะยังไม่รู้ว่าตัวเองนั้นตายไปแล้ว จนครบ100วัน วิญญาณก็จะไป เกิดนั่นเองนะฮะ ในช่วงเวลานั้นที่ยายผมกำลังป่วยอยู่ ยายก็ได้เที่ยวมาบ้านผมมาพักอยู่บ้านผมบ้าง เป็นช่วงๆ ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนติดยายมาก ก็เลยชอบที่ยายมาอยู่ด้วย นะฮะ หลังจากที่ยายเสียไปแล้ว ก่อนที่จะเล่าต่อ ขออธิบายในเรื่อง บ้านของผมก่อนแล้วกันว่ามีลักษณะแบบไหน บ้านผมจะเป็นด้านล่างจะเป็นปูน ด้านบนจะเป็นไม้ จะมี2ชั้น โต๊ะคอมผมจะอยู่ที่กลางบ้าน ข้างๆโต๊ะคอมผมก็จะมี ตู้เย็น นะครับ ซึ่งตามปกติแล้วยายผมมักจะตื่นมาช่วงประมาณ เที่ยงคืน ตีหนึ่ง มาเปิดน้ำกินตามประสาคน ชรานั่นเองฮะ และในคืนนั้นเองผมก็นั่งเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ แล้วก็ เข้าห้อง Discord คุยกันนะฮะ จู่ๆเพื่อนผมก็บอกว่า ไมค์ของผมมันมี คลื่นเสียงรบกวนแปลกๆ มันคล้ายๆกับไมค์ช็อต แต่มันเป็นเหมือนกับเสียงคลื่น ผมถอด หูฟังแล้วก็เสียบใหม่ถอดไมค์ใหม่แล้วก็เสียบใหม่หลายรอบก็ ไม่หายสักที ในเวลานั้นดูเวลาก็ประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรกันผมก็ปิดไมค์ไว้ เพื่อนก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพิมพ์คุยกันแทนแล้วกันนะ ก็เล่นเกมกันไปสักพักหนึ่ง จู่ๆก็มีเสียงดังตึกตึก จากฝั่งซ้ายผม เป็นเสียงคล้ายๆกับหนูซึ่งปกติแล้วบ้านผมก็จะมีหนูนะในสมัยโบราณ <laughs> ไม่ใช่โบราณสิในสมัยก่อนนั้นในบ้านหลังเก่าก็จะมีหนูเรื่องปกติ ผมก็ไปเปิดดูแบบเรื่องอารมณ์ที่หงุดหงิดเพราะว่าเราก็เล่นเกมอยู่ด้วย ก็เปิดติ๊กติ๊กมันก็ไม่มีหนูนี่นะ มุดเข้าไปดูใต้บันไดก็ไม่มี ก็เลย มันคงจะหนีไปแล้วมั้ง ก็เลยกลับมานั่งเล่นต่อ นั่งเล่นยังไม่ทันไรเลย ก็มีเสียงตึก ตึก ตึกตึก ทางซ้ายหูอีกแล้ว ในเวลานั้นผมก็เลย เปิด ตู้เย็นเพราะว่าเช็คว่าหนูมันเข้าไปในตู้เย็นหรือเปล่าเพราะว่าตู้เย็นผมมันจะมีแบบเหมือนกับช่องด้านหลังตู้เย็นนะฮะถ้า มีคนพอนึกภาพออกก็ข้างหลังอ่ะมันจะเป็นช่องเนาะ แล้วทีนี้มือผมดันไปจับ ประตูตู้เย็น ปึ๊กเปิดออก แล้วผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ เสียงที่เราได้ยินนั้นมันคลับคล้ายคลับคลากับเสียงเปิด ประตูตู้เย็นจังเลยนะ ก็เลยลองเปิดเข้าเปิดออก สิ่งที่ได้ยินและก็สิ่งที่คิด ตรงกันฮะ เสียงมันเป็นเสียงเปิดตู้เย็นจริงๆฮะ เสียงคนเปิดตึก แล้วก็ปิดตึก ซึ่งจะบอกว่าตู้เย็นนี้มันอยู่ข้างหูผมแบบผมเอื้อมมือไปในขณะที่ผมนั่งเล่นคอมผมเอื้อมมือไปก็ถึงตู้เย็นแล้วนะถึงประตูตู้เย็นแล้วอะ ผมก็กลับมานั่ง แล้วก็นั่งเล่นเกมต่อโดยไม่สนใจอะไร ใจก็คิดว่า คงไม่ใช่มั้ง ภาพเหตุการณ์หลังจากนั้นนะ ให้เพื่อนๆนึกถึง ถ้าเคยดูหนังผี มันจะมีซีนหนึ่งที่เรามองไปข้างหน้า แล้วผีอยู่ข้างๆหูเรา กำลังจ้องในระยะประชิด ผมนั่งมองจอ แต่ความรู้สึกเหมือนมี ใครบางคนมาจ้องเราในระยะประชิดที่หูขวาฮะ ใช่ หูขวาแบบจู่ๆมันร้อนขึ้นมาเลยนะ มันร้อนแบบ เผาขึ้นมาเลย จากที่แบบ ไม่ได้รู้สึกอะไร ในความคิดตอนนั้นคือ ถ้าหันขวา เราเจอแน่นอน มันมีความรู้สึกแบบนั้นเลยฮะ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็ ลองนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็ให้พ่อแม่หรือให้น้อง คนไหนมา เอาหน้ามาใกล้ๆหูเราแบบใกล้มากๆจน ลมหายใจลดต้นคอฮะ มันจะรู้สึกแบบนั้นเลย ซึ่งตอนนั้นน่ะ ผมก็ตัวแข็งแล้ว ใช่ฮะ หันขวาไป โดนแน่นอนความรู้สึกนั้นเพราะว่าหางตาเรามันก็เป็นเงาดำๆเราเลยตัดสินใจพับโน้ตบุ๊กอย่างรวดเร็วแล้วก็หันซ้ายออกอ้อมไปด้านหลังแล้วก็ขึ้นห้องไปนอนอย่างรวดเร็วเลยฮะ <laughs> ใช่นะ ก็ คืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกก็มีเท่านี้ ในความคิดของเราในตอนนั้นก็ ยายคงจะเห็นเราเล่นเกมดึกเกินไปก็เลย มาไล่หรือเปล่าหรือบางทีเราอาจจะคิดไปเอง แต่หลังจาก วันนั้น 2-3 วันก็ มีเพื่อนบ้าน ที่อยู่ข้างบ้านกัน รั้วของบ้านผมกับบ้านเพื่อนบ้านจะ ไม่สูงมากเพื่อนบ้านจะสามารถมองทะลุเข้ามาได้ เพื่อนบ้านก็ทักมาบอกว่า เฮ้ยหนุ่ม ยายเธอนี่แข็งแรงดีนะ ตอนเช้าๆชอบมากวาดหน้าบ้านตลอดเลย ตื่นเช้ามากวาดหน้าบ้านตลอดเลย แข็งแรงจัง เราก็ได้แต่นั่งยิ้ม แล้วก็บอกว่า ขอบคุณครับ ทั้งที่ในใจก็คิดว่า ยายเราเสียแล้วนะ <laughs> เสียไปนานแล้วใช่ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าสยองที่ น่าจะเป็น เรื่องที่สยองที่สุดในชีวิตผมที่ เคยเจอมากับตัวนะฮะ ใช่ ก็ประมาณนี้ก็แฮปปี้วัน HALLOWEEN ทุกคนด้วยนะครับก็หวังว่าคืนนี้จะนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ
สามารถมาอุดหนุนลายเสื้อของพี่ๆนักพากย์ได้ที่ Cerxle.com นะคะ